สวัสดีค่ะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเป็นสัปดาห์ที่พิมรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นนวัตกรรมอะไรประมาณนี้นะคะได้รับของชิ้นนี้มานะคะจากทาง Avon นะคะอันนี้คือ Avon Mega Effect ว้าว Mascara ของเขานะคะคือจะเป็น Mascara ตัวใหม่ที่เขาบอกว่ามีดีไซน์พิเศษนะคะสามารถปรับระดับความโค้งเข้ากับทุกรูปตาได้นะคะเข้าถึงขนตาเส้นต่อเส้นแม้กระทั่งช่วงหัวตานะคะทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาพิสูจน์กันค่ะว่าอะไรยังไงบ้างนะคะติดตามชมได้ในวิดีโอนี้ค่ะคำตอบชีวิตเลยนะคะอันนี้นะคะก็คือเป็น
นี่แหละตอบ
Avon Mega Effect นะคะว้าว Mascara ของเขานะคะจะหน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ขนาดบรรจุเนี่ยค่ะ9 กรัม 9 ml ด้วยกันนะคะแล้วเขาบอกว่าควรจะใช้ให้หมดในเวลาประมาณ3 เดือนนะคะก็ตามสไตล์ของ Mascara ทั่วไปนะคะวิธีใช้ก็ง่ายมากมากๆนะคะคือนี่จับด้านข้างไหมคะตรงนี้จะมีที่จับนี่นะคะจับด้านข้างแล้วเปิดนะคะนี่คือแปรงขยับแปรงปัด นะคะแล้วก็งอ แล้วก็หลังจากใช้เสร็จแล้วเนี่ยงอแล้วปัดนะคะเสร็จแล้วก็จัดล็อกเก็บเข้าไปนะคะเพราะนั้นเรามาดูหัวแปรงกันดีกว่าพอมาดึงออกมาแล้วเนี่ยนะคะหัวแปรงเขาจะมีหน้าตาแบบนี้ให้ดูด้านหน้าก่อน นะคะ ให้ดูว่าตรงกริปที่จับเนี่ยก็มีเป็นจุดๆอะไรแบบนี้ด้วยนะคะมันทำให้แบบเวลาปัดไม่ได้ลื่นหล่นตุ๊บลงไปนะคะหัวแปรงด้านบนนะคะ จะเป็นแนวโค้งเข้ากับรูปขนตารูปตาของเรานะคะมองจากด้านข้างก็จะมีขนที่พุ่งทางด้านหน้าและด้านหลังรวมไปถึงด้านบนนะคะ นี่คืออีกด้านหนึ่ง นะคะสุดยอดมากๆเลยในที่สุดก็มีคนคิดนะคะว่าเราสามารถที่จะจับแปรงแนวตั้งแบบนี้แล้วก็ปัดขนตาได้โดยที่เราไม่ต้องมากังวลว่ามันจะมาติดช่วงสันจมูกหรือว่าต้องมาเอียงแบบนี้นะคะเอาล่ะทีนี้เมื่อเรารู้กันแล้วนะคะว่าวิธีใช้คือครั้งแรกเนี่ยนะคะพี่จะบอกว่าพิมรู้สึกอุ๊ยไม่แน่ใจว่าเราใช้ถูกหรือเปล่าเพราะพอเปิดมาปุ๊บเอามันเป็นแบบนี้เฮ้ยมันเข้าไปลึกจังเลยประมาณนี้นะคะแต่เวลาใช้จริงๆแล้วนะคะให้ขยับซ้ายขยับขวากึกกึกกึกแล้วมันก็จะหลุดออกมานะคะจะบอกว่าข้อต่อตรงนี้ของเขาเนี่ยมีความแข็งแรงนะคะไม่ต้องกลัวเพราะตอนแรกก็กลัวว่าขยับกึกกึกขาหลุดหักไปเลยนะคะไม่หลุดนะไม่หักด้วยนะคะค่อนข้างแข็งแรงทีเดียวเพราะนั้นเราจะมาลอง
ตอนที่เปิดใช้
Mascara โดยการแค่เปิดแปรงดูมันคงไม่ใช่นะคะเดี๋ยวเราไปลองปัดกันเลยค่ะ เอาละค่ะปัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้พิมพ์ปัดทั้งหมด2รอบด้วยกันนะคะก็จะบอกว่า มันใช้ได้เลยนะ มันทำให้แบบว่า ขนตาหนาและยาวขึ้นแน่นอนนะคะโดยเฉพาะยิ่งขนตาพิมพ์เนี่ย ทั้งบางทั้งสั้นทั้งน้อยนะคะเดี๋ยวพี่จะมีรูปนะคะแบบ before after แปะไว้ให้ดูตอนท้ายวิดีโอด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเอ้ยมันใช้ได้มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะปกติแล้วเนี่ยขนตาข้างนี้พิมจะปัดได้แต่แบบทรมานมากกว่าจะทำให้มันแบบค่อยๆติดทีละเส้นทีละเส้นอะไรแบบนี้นะคะแต่วันนี้นี่คือแบบ ปัดได้ดีมากเลยดีพอๆกับข้างนี้เลยค่ะแล้วก็รวมไปถึงขนตาล่างนะคะขนตาล่างก็ไวมากกึกกึกติดละอะไรประมาณนี้นะคะเร็วมากๆสำหรับคนที่อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะพี่คะอันนี้มัน กันน้ำหรือเปล่านะคะต้องบอกว่า ไม่ได้ระบุมาพิมพ์ก็เลยเดาว่าถ้าไม่ได้ระบุมาก็คงไม่ได้เป็นสูตรกันน้ำนะคะเพราะฉะนั้นก็ ล้างออกค่อนข้างง่ายแต่ว่าถึงจะไม่กันน้ำนะหลังจากที่พิมพ์ได้เทสนะคะแบบปัดไปข้างนอก2 3 4 5 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะก็ไม่ได้ลงมาเลอะหรืออะไรอย่างนี้เลยนะคะคือโอเคมากๆทั้งที่ออกไปข้างนอกก็จะมีเหงื่ออะไรอย่างนี้บ้างนะคะไปทำงานแต่ว่าก็ไม่แพนด้ากลับมาก็เรียกว่าใช้ได้ทีเดียวแล้วก็ยังล้างค่อนข้างง่ายแต่ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ย Mascara เนี่ยมันไม่ถึงกับมีสูตรไหนที่มันล้างยากสุดขีดนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า วันนี้ปัดไปหลายชั้นมากหรืออะไรประมาณนี้หรือว่าระหว่างวันมีการเติมเพิ่มแบบนี้นะคะก็แนะนำให้ใช้เป็นพวกเมคอัพรีมูเวอร์ที่เป็น2 phase ที่ต้องเขย่านะคะที่มี oil อย่างเงี้ยผสมแล้วก็วางแปะใส่เยอะๆหน่อยให้ชุ่มๆสำลีหน่อยนะคะแล้วก็วางแปะบนตาเนี่ยนะคะตรงช่วงที่มีขนตาเนี่ยนะคะทิ้งไว้สักประมาณครึ่งนาที1นาทีอะไรประมาณนี้นะคะแล้วค่ะมันก็จะล้างง่ายมันไม่มีอะไรที่แบบล้างยากมากถ้าเกิดคุณไปพยายามดึงขนตาก็อาจจะร่วงได้นะคะเอาละค่ะก็อันนี้ก็เป็น มินิรีวิวนะคะของเจ้าตัวนี้นะคะAvon Mega Effect Mascara นะคะต้องบอกตรงๆว่า ว้าวกับขนแปรงจริงๆเลยนะคะชอบมากนะคะก็และอย่างที่สำคัญคือว่ามันสะดวกดีนะลองเดาว่าแต่ก่อนนี้เราพก Mascara เราพกที่เป็นแท่งแบบเนี้ยเวลามันอยู่ในกระเป๋ามันค่อนข้างเกะกะนะคะแต่ถ้าเกิดใครชอบถือกระเป๋าใบเล็กๆอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะคะอีกอย่างหนึ่งราคาขายเขาขายอยู่ที่400 บาทรู้สึกว่าตอนนี้จะมีโปรโมชั่นเหลือ349 บาทนะคะแต่พิมไม่แน่ใจว่าโปรโมชั่นจะหมดเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมองหาอะไรแปลกๆใหม่ๆหรือเป็นคนชอบปัด Mascara นะคะอาจจะอยากลองตัวนี้ดูค่ะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ